ค่ะวันนี้ช่วงเย็นๆพี่เพนก็ได้ มาชำไอ้กิ่งฝรั่งกิมจูเนาะพี่เพนได้สั่งฝรั่งกิมจูไป ประมาณ100กิ่งค่ะพอดีของมาส่งแล้ววันนี้พี่เพนเลยได้มาชำ เดี๋ยวพี่เพนให้ดูส่วนผสมที่พี่เพนใช้เนาะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงฝั่งนี้ค่ะ ส่วนผสมที่ใช้พี่เพนก็ใช้ประมาณ3อย่างค่ะวันนี้ ก็จะมี แกลบดำนะคะแล้วก็ดิน แล้วก็ขี้ไก่แกลบอะค่ะขี้ไก่ฟาร์มนั่นแหละค่ะ ครับตัวนี้จะเป็นดินเนาะดินที่เพนได้ลงไว้เพื่อจะเตรียมชำต้นไม้ขยายต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นแกลบดำค่ะ แกลบดำเขาจะเก็บความชื้นได้ดีนะคะเวลาเรา แล้วดินโปร่งด้วย เวลา เราไปผสมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยกองที่ผสมสำเร็จแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะคือขี้ไก่แกลบโรงงานขี้ไก่แกลบฟาร์มพูดผิด ก็ประมาณนี้ค่ะ พอพี่เพนคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะอันนี้ก็มีดิน แกลบดำแล้วขี้ไก่แกลบ3ชนิดผสมกันแล้วพี่เพนก็เลยเอามาชำฝั่งนี้ เดี๋ยวพามาดูกัน นี่เป็นฝรั่งกิมจูเนาะ สั่งมา100กิ่ง ถ้ารอแต่ของตัวเองก็ไม่ได้หรอกค่ะเพิ่งมีต้นเดียวเองช้า ก็จะมาพากันนั่งชำต้นไม้อยู่เงี้ยค่ะ ก็แต่ฝรั่ง อันนี้ของมาถึงเมื่อวานนะคะพี่เนี่ยค่ะรากไม่ค่อยมีเลยค่ะ เห็นไหมรากมีนิดเดียวเอง แต่พี่เพนก็มั่นใจเหมือนกันแล้วนะว่ามันก็คงจะรอดเพราะฝรั่งเขาจะง่ายอยู่แล้วแต่สังเกตดูลำต้นเขานะคะยังเขียวขจีอยู่เลยเห็นไหม เพราะน้องเขาริดใบออกเพราะว่าส่งเขาน่าจะเป็นมือใหม่ยังส่งของไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยต้องแนะนำเขาไป ก็มีข้อติเขานิดนึงเรื่องรากค่ะ รากตัวรากเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะแต่ว่ารากยังไม่เดินเต็มตุ้มตอนเลยเนาะ สังเกตดู ถ้าเป็นพี่เพนนะพี่เพนจะไว้ให้รากเยอะกว่านี้แต่มันหน้าแล้งเนาะมันไม่น่าจะได้แล้วล่ะ แต่ก็พอเดี๋ยวพี่เพนให้ดูตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะรากยัง สั้นๆอยู่เลย แต่เราก็เผื่อใจไว้เราก็ดูแลเต็มที่เราพยายามให้เร็วที่สุดอะค่ะเพื่อที่เขาจะได้ ปรับตัวเร็วๆแล้วมีโอกาสที่จะรอดเร็วๆก็เดี๋ยวไอ้ส่วนที่ เนี่ยก็ต้องดูแลแล้วก็ทำสแลนให้เขาด้วยเนาะเป็นจะติดเอาสแลนสีดำมามุงข้างบนตรงนี้ค่ะ กันแดดกันลมให้เขา แล้วก็ต้องรดน้ำทุกวันช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์แรกนี้ต้องเน้นเรื่องน้ำเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไม่ได้เลยไม่งั้นก็สูญเงิน หลายพันบาทไปอีก เดี๋ยวนี้เป็นสั่งของมาเป็นต้อง เต็มที่มากเลยครับแต่ก่อนโอ้โหสั่งมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลเต็มที่ทุกวันนี้ เต็มที่เลย ก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแปลงหลังบ้านนะน่าจะได้ลงหลังบ้านนี้แล้วค่ะ ก็คิดว่านะแต่ว่ายังไม่รู้โครงการมันก็หลายโครงการเลยไม่รู้อันไหนอันไหนเป็นอันไหน ก็นี่แหละค่ะพากันมา เวลาชำเราก็ต้องมีไม้ประคองด้วยนะคะ มีไม้ประคองกันล้มด้วยค่ะ ไม่ต้องไปกดอะไรเขาแรง เราคลุกดินปุ๋ยอะไรอยู่ในนี้หมดแล้ว จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ